โอเคครับก็เป็นวินแรกที่ยังไม่ได้เก็บพอดีเลยนะโชคดีมากนะที่เข้ามาทันแล้วตอนนี้ครับทางฝั่งของทีม Tikie Wow Wow ครับเจอกับทางด้านของทีม SurPrise ครับซึ่ง Tikie Wow Wow เนี่ยอยู่ในทีมสีแดงครับส่วนทางฝั่งของทีมเอ่อ SurPrise ครับอยู่ในฝั่งทีมสีน้ำเงินตอนนี้ครับเราเปิดให้โหวตกันแล้วนะฮะใครที่อยากจะโหวตทีมเชียร์ทีมไหนครับก็โหวตกันได้เลยจ้า นะฮะก็ว่าชมเกมกันดีกว่าครับใครที่ฝัดก็ตอนนี้ฮะรบกวนนะเราจะแบนนะฮะเราขอแบนเลยนะครับขออนุญาตแบนครับ ทายผลได้อะไรใช่ไหมฮะทายผลเก็บสะสมแต้มครับคือแต้มไว้ทำกิจกรรมกับเราครับไม่ว่าจะเป็น Play with you อย่างเช่นแบบคอยเล่นกับทีมดังๆหรือทีมที่เขาแข่งขันเนี่ยฮะมาเล่นกับเราครับเราก็จะต้องใช้แต้มในการเล่นนะครับรวมถึงครับของรางวัลต่างๆครับอย่าง หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักดีอย่างคุณพันแฟร์เนี่ยครับหรือคนที่เล่นกิจกรรมกับเราบ่อยก็จะรู้ว่า แจกของฟรีๆเนี่ยมันก็ต้องใช้แต้มแต้มในการแลกแต้มก็ได้ฟรีๆนี่แหละฮะแต้มก็ได้จากการที่มาทายผลถูกแล้วก็เอาแต้มไปครับหรือว่าครับ วี ไอ พี ก็ได้จากการที่ซื้อหนังสือมาบ้านนิวครับซื้อหนังสือเล่มนี้มาแล้วก็เอาเอาโค้ดมาเติมฮะ เพื่อเพิ่มแต้มครับ แต่ว่าทายผลกับเราเนี่ยได้แต้มแน่ๆฮะถ้าทายถูกนะ โดยสมัครปุ๊บเราให้แต้มทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบแต้มครับ แต่ว่าแต้ม วี ไอ พี เนี่ยก็จะเป็นแต้มที่พิเศษหน่อยเพราะว่ามีกิจกรรมต่างๆรองรับเยอะครับแล้วตอนนี้ทางฝั่งของทีมทางด้านของทีม Tikie Wow Wow อ่ะเก็บไปแล้วฮะสอง win ขนาดแค่พูดครับเร็วมากฮะแค่เก็บสุดยอดมากฮะแล้วก็อันนัตตี้ครับหรือว่าน้องเมายาดองของเราครับชอบชื่อนี้มากฮะจริงๆมีน้องอีกคนนึงฮะน้องอัศวินครับเล่นตัวที่ชื่อว่าดอกฮะ จริงๆฮะ ชื่อนี้เลยครับ โอเคมาดูที่เกมครับแจกเยอะแยะครับเสื้อผงเสื้อผ้าเราก็มีแจกครับเสื้อผ้าของพรีเมียมจากเกมดังครับรวมถึงบางครั้งอย่างเช่นยกตัวอย่างเลยครับทีมงานวินเนอร์ครับมาแจกของแต่ว่าแจกนี้ไม่ได้ใช้แต้มแรกนะแจกแบบฟรีๆครับต้องขอบคุณทีมงานวินเนอร์ด้วยฮะที่แจกกันแบบนี้ครับแจกง่ายๆแล้วให้จริงด้วยฮะ ค่ายนี้ครับแล้วตอนนี้ทางฝั่งของทางด้านทีม SurPrise เนี่ย ตอนนี้เหมือนตายไปหนึ่งแล้วฮะเวเนซ่านะตายไปครับส่วนทางฝั่งของทีม ที่เป็นทีม Tikie Wow Wow ยังไม่ตายเลยโอ้โหชุดน่ารักมาก ดูดิฮะ อย่างนี้จะไม่หลงได้ไงครับดูดิครับแฟชั่นนี่อลังการงานสร้างมากครับปีกเปิกชุดเชิ้ตนี่พร้อมฮะ มาเต็มครับนี่ก็มาเหมือนมาทะเลเลยฮะดูดิครับแต่งหล่อเต็มที่ครับอยากสวยอยากหล่อมาเกมนี้ครับ นะ ขอบคุณมากจ้าคุณมากวางครับที่คอยตอบให้ฮะ ก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่ร่วมกิจกรรมกับเราอย่างยาวนานครับแล้วก็ทายผลผิดมาเยอะเพราะว่าผมแกล้งฮะแล้วตอนนี้ยังได้คันถูครับโดนปาระเบิดตายไปฮะโดนทางด้านเลดมีโนฮะฆ่าไปได้ครับแต่ว่าทางฝั่งทีม ทางด้านทีม SurPrise เนี่ยเหลือน้อยกว่าหูแล้วขึ้นมาเจอหน้าเขาพอดีครับโอ้ยเจอพอดีครับแต่ว่าหน้าแสงอาทิตย์ก็ฆ่ามาดองไปครับ แล้วตอนนี้เลดมีโนก็ตายแสงอาทิตย์ก็ตายครับแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นชัยชนะของทางด้านทีม Tikie Wow Wow ฮะ สามต่อศูนย์ win แล้วครับตอนนี้สกอร์นำครับ เปิดท้ายหมดแล้วจ้าเปิดท้ายหมดแล้วฮะลองไปทายได้ครับ เดี๋ยวต้องรีบทายนะไม่มีเวลาปิดด้วยครับ นะฮะยังไงรีบทายแล้วกันครับ นะก็มีคนมาบอกว่า ลูกชายพี่ชอบเกมนี้เอาแล้วมาบอกผมด้วยฮะขอบคุณมากนะคุณพี่น้อยครับ ขอบคุณนะลูกชายชอบครับเอาเป็นว่ามาชมนี่เกมครับตอนนี้ก็ยิงกันไปครับแม้แต่ปาระเบิดไปดักหน้าด้วยฮะเราเลดมิโนครับข้างด้านดอกไปได้ก่อนครับโอ้ยจังหวะเมื่อกี้ครับยิงมาโอ้ตอนเลดมิโนก็โดนเองฮะโดนปาระเบิดไปบ้างเหมือนกันแล้วตอนนี้ยังบวกกันอยู่ครับทางด้านของแสงอาทิตย์ครับเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ไปบวกกันแล้วตอนนี้เลือดมันเหลือน้อยซะเหลือเกินนะพยายามเต้นฟื้นฟูเลือดครับแต่ดีว่าทางเขาครับไม่เข้ามาฮะคือถ้าเข้ามาเนี่ยโดนแน่นอนครับ โอ้จังหวะเมื่อกี้รอดหวุดหวิดเหมือนกันครับตอนนี้ทางฝั่งของทีมทางด้านทีม Tikie Wow Wow ครับเหลืออยู่สี่คนครับส่วนทางด้านของทีม SurPrise ครับเหลือสามเท่านั้นนะมาดูครับคือถ้าเก็บ win นี้ได้ครับทาง Tikie Wow เนี่ยจะขึ้นแท่นเลยครับอุ้ยแล้วจังหวะนี้บวกกันเข้าไปฮะบวกกันเข้าไปหน้าหลังหน้าหลังโดนดักหมดนะแสงอาทิตย์แสงอาทิตย์โดนลุมอยู่ฮะแสงอาทิตย์แสงอาทิตย์แต่เลือดมันเหลือน้อยแล้วก็โดนบุกเข้ามาข้างในแล้วล้วงเข้าไปครับเรียบร้อยครับโดนทางด้านโอเนกาทีมาฆ่าไปได้ครับตอนนี้เหลืออยู่สองคนครับสองคนเท่านั้นนะสองคนระหว่างเวเนซ่ากับทางด้านของอะไรเนี่ยไมฮัทไนท์ฮะ โอ้ชื่อจะอ่านยากไปไหนครับ <laughs> ต้องถามด้วยครับว่าคนภาคจะอ่านออกไหมถ้าอ่านไม่ออกเดี๋ยวตั้งชื่อใหม่ให้นะ มีขู่ด้วยครับมีแกล้งกันนิดหน่อยครับนะ ทายผลได้ครับทายผลได้อยู่ทายผลได้เลยครับว่ามันจะปิดทายผลแล้วนะมันมีเวลาปิดของมันนะห้าทีมันปิดเองครับปิด auto ครับตอนนี้เปิดให้ทายผลแล้วครับ นะ ตอนนี้มาดูที่เกมดีกว่าครับสองต่อสี่ครับโอ้โหสองคนกับสี่คนครับแมตช์สองโดนลุมแน่นอนนะฮะแต่ว่าต้องมาดูครับว่าการวางแผนของทีมทางด้านทีม SurPrise ครับจะแก้เกมแบบไหนฮะคือถ้าบุกไปตรงๆครับไม่รอดละเอาแล้วทางด้านหนึ่งด้านด้านมิดไนท์ครับเหมือนไปเจอฮะไอ้ไมไมฮาร์ดไนท์เออเหมือนไปเจอครับ แล้วปาระเบิดยัดเข้ามาแต่โอ้โหโดนลุมยิงอ้าวแล้วฆ่าได้ด้วยโอ้ฆ่า headshot ไปโอ้โหจะไปเปลี่ยนปาระเบิดไปแต่ว่าตายครับแล้วตอนนี้เก็บไปได้หนึ่งแต่มายาดองก็มาเอาคืนได้ครับฆ่าได้สำเร็จแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นเก็บ win ได้เพิ่มครับเป็นชัยชนะของทางด้านทีม Tikie Wow Wow ครับตอนนี้สี่ต่อศูนย์แล้วฮะ สี่ต่อศูนย์แล้วครับสี่ต่อศูนย์แล้ว เดี๋ยวจะใส่แว่นก่อนฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนน้องอันนัตตี้เขาเห็นครับว่าเราพากเขาอยู่เขาจะได้แบบ คอยชื่นชมเราบ้างครับ นะเป็นแฟนคลับของ ที จี พี แอล เราด้วยครับใจอยากชื่นชมครับแต่ว่าฝีมือของทางด้าน ทีม SurPrise ก็ไม่ใช่เบาครับและชุดดูดิฮะน่ารักสักขนาดนี้ครับ ขนาดแค่ชุดยังหลงเลยฮะเอาหูแล้วไปบวกกันแลกกันไปคนละตัวครับทางด้านวาเนซ่ากับทางด้านดอกตายไปฮะแล้วตอนนี้เหลือกันสี่ต่อสี่ครับสี่ต่อสี่แล้วโยนระเบิดเข้ามาแล้วเก็บไปได้ด้วยฮะตอนนี้เหลือแค่สองคนครับเหลือแค่สองแล้วตอนนี้เหมือนโอ้โหจะปาระเบิดยัดเข้าไปฮะแต่ว่าจะวิ่งเข้าไปนี่มันก็ตัดสินใจยากครับสำหรับเลดมิโนฮะเลดมิโนเห็นแล้วว่าเขาอยู่ตรงนี้แต่จะทำอย่างไรได้ขูกระโดดลงมายิงฮะเลดมิโนฆ่าได้ด้วยแล้วตอนนี้เหลือหนึ่ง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 แล้วก็เรียบร้อยครับเลดมิโนเก็บยาดองได้ทำให้ทางด้านของสกอร์ win เนี่ยไล่มาแล้วฮะหนึ่งต่อสี่ครับไม่ธรรมดาครับสำหรับทางด้านของเลดมิโนครับจากทีม SurPrise ครับ โอ้ยตอนนี้ฮะก็ ตอนนี้ครับเราขอเตือนสำหรับคนที่ FUD นะเมื่อกี้เห็น FUD มาเยอะฮะเราจะแบนแล้วนะฮะสำหรับใครที่ FUD นะฮะต้องขอโทษด้วยนะถ้าเกิดทำให้ไม่พอใจเพราะว่ามันทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกว่ารำคาญครับเราแถมเป็น ไอ ดี คนอื่นด้วยนะใช้ ไอ ดี คนอื่นมาในการ FUD ครับไม่ดีฮะทำให้ชื่อเสียงเราเสียหายครับแล้วก็ตอนนี้มาดูที่เกมครับหนึ่งต่อสี่ครับอย่า FUD อีกนะฮะขอร้องครับเพราะว่าพี่เขาจะแจกไอเทมให้กับเพื่อนๆครับอยากให้เพื่อนๆได้ไอเทมกันก็ ต้องอย่างนี้ฮะต้องแบ่งปันกันบ้างครับไม่ใช่ FUD แกล้งเขาครับ นะมาดูที่เกมดีกว่าครับตอนนี้ยังไม่มีใครฆ่ากันได้แต่ว่า score win ครับทางฝั่งทีม เอ่อไทกี้วาวครับนำอยู่ฮะสี่ต่อหนึ่งครับแต่ว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะสำหรับทีม SurPrise ครับต้องมาดูครับว่าเขาจะงัดฟอร์มเก่งได้หรือเปล่าฮะเพราะว่า เกมเมื่อกี้ win เมื่อกี้นี่เล่นได้ดีมากครับหล่อฮะถ้าเรียกว่าหล่อก็หล่อจุงเบยครับ เดี๋ยวก่อนนะ เออแล้วผมก็พิมพ์กันไปฮะ พิมพ์กันไปไหมอ่าก็ตอนนี้ยังฆ่าไม่ได้คือเกมอาจจะเปลี่ยนแล้วครับเพราะว่าการบุกเร็วของทางด้านทีม ทีมไทกี้วาวเนี่ยกะจะคงรอดักฮะ เนี่ยฮะดูจากจังหวะเหมือนไม่บุกแล้วพยายามคุมโซนให้ได้ครับแล้วก็ทางฝั่งของทีม SurPrise ก็ไม่กล้าจะบุกเข้าไปฮะคือเดี๋ยวมันจะเสีย win ไปซะเปล่าๆฮะ นะต้องพยายามทำ win ให้ไล่ขึ้นมามากที่สุดครับเท่าที่ไล่ได้ฮะ เกมมันก็เลยเงียบแบบนี้แหละครับ จะเต้นโชว์ดีไหมฮะ ดีไหมดีไหมถ้ากระตุกครับมันปรับความชัดได้ฮะคุณโครโครวิทครับปรับความชัดได้ฮะคือถ้าชัดมากเนี่ยมันก็จะต้องใช้เน็ตที่เร็วหน่อยแต่ว่าถ้าเน็ตไม่เร็วมากครับ ก็แนะนำให้ปรับมาความชัดที่สามร้อยหกสิบหรือสี่ร้อยแปดสิบครับมันจะดูค่อนข้างชัดนะจ๊ะโอเคฮะตอนนี้เหมือนไปบวกกันตรงนั้นแล้วก็ตายมาถึงตรงนี้ครับไมฮัทไนท์ครับไปฆ่าได้และมิโนฆ่าดิไมฮัทไนท์ฆ่าต่อหุ่นแล้วเรียบร้อยครับฆ่าหมดเกลี้ยงฮะโอ้สุดยอดจริงครับเลดมิโนกับไมฮัทไนท์ฮะช่วยกันยิงครับแล้วก็ทำให้ทีมเก็บ win ได้ฮะตอนนี้ไล่มาเป็นสี่ต่อสอง สองต่อสี่ครับไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ ทางฝั่งของทีม SurPrise ครับโอ้ยเกมเมื่อกี้อดทนมากครับแล้วก็สำเร็จครับบุกรวดเดียวเลยฮะแล้วเก็บไปได้ครับ ไม่ธรรมดาฮะเจ๋งจุงเบยฮะเจ๋งจุงเบยนะ เออ แล้วตอนนี้ขุยมอยดองไปเก็บได้แต่มอยดองก็ตายแล้วตอนนี้ขุยตายกันไปตายกันมาเหลือสามสามแล้วก็เหลือทางด้านสองสามครับโอ้ยทางฝั่งทีมทางด้านของทีมเอาแล้วปาระเบิดมาครับยัดเข้ามาแล้วเจอหน้าแล้วก็ยิงนะไมฮัทไมฮัทไนท์ครับเก็บไปได้ครับแล้วตอนนี้จะขุยโดนปาระเบิดฮะเป็นดอกที่ปาระเบิดเข้ามาครับแล้วก็ตายไปเลยฮะตอนนี้เหลือกันหนึ่งต่อสองครับหนึ่งต่อสองเลดมิโนครับเหลือแค่คนเดียวครับส่วนทางฝั่งของไทกี้โอบาเหลือถึงสองอ้าวแล้วมาแก้ระเบิดโอ้โหแล้วเขาเกือบฮะเขาดักอยู่เลดมิโนฆ่าดอกได้ครับเหลือกันหนึ่งหนึ่งฮะ ต้องแก้ระเบิดด้วยพร้อมกับระวังอย่างนี้เลยครับโอ้โหไล่มายิงแล้วเลือดเหลือสามเลือดเหลือสามต้องรีบแก้แล้วเวลามันเหลือน้อยแล้วก็สุดท้ายก็โดนฆ่าตายไปฮะ โอ้โหแล้วเรียบร้อยครับเป็นทางด้านของทีมไทกี้วาวครับเก็บ win เพิ่มได้นำไปแล้วห้าต่อสองครับถ้าสลับฝั่งมาครับพวกเขาเก็บเพิ่มได้อีก สองเอออีกสาม win พวกเขาจะชนะทันทีครับ เราไม่ต้องย้ายสิเออเราก็อยู่ข้างนี้เออเราจะย้ายทำไมเนอะเออเราก็พูดกับตัวเองได้ด้วยฮะ เหรอฮะลองปรับที่ความชัดครับลองปรับที่ความชัดนะต้องขออภัยครับมันกระตุกฮะช่องสำรองยังทำไม่เสร็จนะจ๊ะ แต่ปรับปรุงให้ดีแน่นอนครับตอนนี้ปิดช่องสำรองอยู่แป๊บหนึ่งฮะ ฮะ เออทักกันมาเพียบ ก็พร้อมแล้วแหละนะเดี๋ยวเรามาชมการแข่งขันในครึ่งหลังครับระหว่างทางด้านของทีมไทกี้วาวครับเจอกับ SurPrise ครับซึ่งตอนนี้ไทกี้วาวนำอยู่ห้าต่อสอง win ครับ มาดูว่าผลจะเป็นอย่างไรฮะ ทำไมผมเป็นอย่างนี้ฮะ เราใส่ให้เล่นนะใส่เอวเยอะๆเออน้องมากวางก็สนับสนุนให้เต้นครับขอบคุณมากฮะอย่าเลยครับอย่าถึงขั้นกระนั้นเลยฮะ <laughs> นะไม่ดีหรอกครับ โอ้ยแป๊บนึงครับมันลั่นนะมันลั่น เออ แล้วก็มาดูครับถ้าอย่างที่บอกครับทางฝั่ง Tikie Wow ครับเก็บ win ได้อีกสาม win พวกเขาชนะในเกมนี้ไปเลยแต่ว่าถ้าทางทีมทางด้านของทีม SurPrise อยากชนะครับพวกเขาต้องเก็บ win ให้ครบ ให้ครบย้ำว่าให้ครบนะตอนนี้ก็ปาระเบิดยัดกันไปยัดกันมาแล้วเหมือนทางด้าน Tikie Wow ตายไปแล้วหูยไปวางระเบิดแล้วด้วยครับสำหรับทีม SurPrise ครับ SurPrise เป็นทีมแดงครับส่วนทีมเงินเนี่ยเป็นทางด้านของทีม Tikie Wow ครับเราก็ไม่แอบดูครับเรามาส่องน้องคนนี้เดี๋ยวเอาเราตายไปยังเนี่ย เอาเฮ้ยตายยัง เอาตายแล้วด้วยครับมาจะมาดูมายาดองครับมายาดองก็ตายแล้วตอนนี้เหลือสองสอง สองต่อสองแล้วหนึ่งต่อสองครับแล้วก็เหลือหนึ่งต่อหนึ่งฮะดวลกันหนึ่งต่อหนึ่งครับระหว่างทางด้านทีมแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นแสงอาทิตย์ที่เก็บคิวไปได้ครับแล้วทำให้ทีมเก็บ win เพิ่มขึ้นมาตอนนี้ไล่มาเป็นสามต่อห้า win แล้วครับทางฝั่งของทีม SurPrise ครับ เอาแล้วไงฮะเกมมันเริ่มตื่นเต้นและสูสีครับ นะเกมมันเริ่มตื่นเต้นและสูสีครับสำหรับคู่นี้ฮะ ผลจะเป็นยังไงต้องติดตามนะครับพลาดไม่ได้ฮะใครพลาดคู่นี้ไปลำบากครับ มันพลาดกันไม่ได้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออโอเค นี่ฮะ มาส่องเขาไปทั่วครับ จบคู่นี้ไปจะจบการถ่ายทอดสด Xshot ในวันนี้นะฮะแต่ว่ายังมีถ่ายทอดสดเกมอื่นอีกนะครับยังไงก็ติดตามแล้วกันเราถ่ายทอดสดกันยาวๆครับวันนี้ยังมีต่ออีกสองคู่ครับยังดูได้ต่อฮะแต่ตอนนี้มาชมเกม Xshot กันก่อนครับกับคู่แข่งในคู่ที่สามของวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างทีม SurPrise ครับเจอกับทางด้านของ Tikie Wow ครับซึ่งตอนนี้ Tikie Wow นำอยู่ห้าต่อสามครับแต่ว่าสถานการณ์เนี่ยเป็นทางด้านของทีม SurPrise ที่ดีกว่านะเพราะว่าเนื่องจากเป็นทีมบุกครับถ้าเก็บได้ครบฮะพวกเขาชนะทันทีครับนะจ๊ะ สวัสดีครับคุณจ๊กจ๊กจุ๋มจิ๋มฮะรบกวนหน่อยฮะ คัสตุงเลยฮะต้องตุงเลยฮะเออทำไมต้องคัสตุงครับแล้วตอนนี้ทางด้านของทีม Tikie Wow ครับทำได้ดีเหมือนกันฮะโอ้ยเก็บไปได้ครับแล้วเหลือแค่สองคนนะครับสำหรับฝั่ง ทีม SurPrise ครับสี่ต่อสองคนฮะ สี่ต่อสองคนครับต้องมาดูว่าสองคนของทางด้านทีม SurPrise ทำได้ดีขนาดไหนเราแลกกันไปคนละหนึ่งครับตอนนี้เหลือหนึ่งต่อสามเลยฮะเป็นการลุมแล้วฮะเป็นการล่าแล้วฮะแต่ว่าตอนนี้เหลือสองคนครับเป็นสองต่อหนึ่งฮะ โอ้คันหูฮะดูใต้ท่าเต้นฮะแล้วชื่อคันหูด้วยครับแล้วดูท่าเต้นฮะ เออแกคันหูจริงป่ะเนี่ยฮะท่าเต้นแบบนี้ครับ เออแซวเข้าไปฮะเขาจะรู้ตัวไหมฮะว่าเราแซวฮะ <laughs> กลับมาดูที่เกมดีกว่าครับก็ตอนนี้ฮะเหลือหนึ่งคนกับสองคนครับและยังไม่มีการวางระเบิดนะถ้าวางระเบิดนี่รู้ตัวแน่นอนครับว่าอยู่ตรงไหนแต่ตอนนี้ครับทางด้านทีม Tikie Wow ก็ยังไม่รู้ครับ ว่า ทีม อ้าวเฮ้ยเหมือนมีขึ้นมาข้างหลังจังหวะเมื่อกี้ฮะเหมือนมีแวบขึ้นมาด้านบนนี่เลยครับด้านบนด้านบนแล้วถอยออกมาถางมากันไว้อู้แล้วเก็บไปได้ครับเหลือหนึ่งหนึ่งเหลือหนึ่งหนึ่งวานิซ่าคันหนูฆ่าคันหนูไปแล้วก็เรียบร้อยครับโดนด้านโอเนกาทีฟฆ่าไปเหมือนกันฮะโอ้ยเมื่อกี้ถ้าทางด้านวานิซ่าทำได้นี่เท่มากครับจะบอกจังหวะเมื่อกี้เก็บ win ได้เป็นเพราะเขาเลยครับเพราะเหลือหนึ่งต่อสามแล้วพวกเขาเขาไล่ฆ่ามาสองคนแล้วฮะแต่คนสุดท้ายครับกลับไม่ได้แล้วตอนนี้ทำให้สถานการณ์ของทางด้านทีมไทกี้ว้าวๆดีขึ้นเลยครับ นะโอ้ยแล้วตอนนี้นะเสมอที่หนึ่งต่อหนึ่งแต่ว่าสกอร์ win รวมแล้วเจอหน้ากันแล้วเป็นทางด้านของอะไรเนี่ยไปแล้วครับที่ฆ่าได้แต่ดองก็ฆ่าไปแล้วได้เหมือนกันแล้วมายาดองก็ฆ่าได้อีกโอ้โหน้องมายาดองครับเรานี่โอ้มาดูดิฮะนี่คนไหนคนนี้ปะ ใช่ไหมชื่อมันทำให้เรามองไม่เห็นไม่เป็นไรฮะว่าสกอร์ win รวมครับทางฝั่งทีมไทกี้วาวครับมาเป็นที่หกครับส่วนทางฝั่งของทีม SurPrise ตอนนี้อยู่ที่สาม win ครับสาม win นะจ๊ะ นะจ๊ะ ใครเรียกสเตฟานปากห้อยฮะ เราเราขอแบนได้ไหมคือถ้าแบนจะน่าเกลียดไหมฮะถ้าแบนคนพูดแบบนี้ฮะ มันไม่หยาบใช่ไหมแต่แต่ผมว่าหยาบมากเลยนะนะเราแบนเขาดีกว่าครับ เราแบนเราดีกว่าฮะเราแบนอะไรดีกว่าฮะคุณถาเนี่ยฮะต้องแบนอะไรครับแบนสักสักสามเดือนนะ <laughs> แล้วดอกค่าไปครับแล้วตอนนี้เหลือหนึ่งคนหนึ่งต่อสี่ครับหนึ่งต่อสี่มาดูน้องมอยดองครับแหมน้องมอยดองหรือว่าน้องอันนัตตี้เองแล้วอันนัตตี้มาเจอโบกไปแล้วขู่โดนทางด้านของ ไมฮัทไนท์ฆ่าไปฮะเอาแล้วไงฮะมอยดองของเราตายไปแล้วครับจับภาพตายปุ๊บแต่ว่าดอกครับมาเอาได้ครับมาฆ่าได้ตอนนี้ทางด้านของทีม ไทกี้ว้าวๆครับขึ้นมาอยู่ที่เจ็ดต่อสาม win แล้วก็ถ้าเก็บ win นี้ไปได้ครับพวกเขาจะชนะแล้วเข้ารอบไปทันทีครับ มันแต้มขาดแล้วคือไม่ต้องรอจนจบฮะนะ ก็ได้ครับแฟนๆของที่ดู ที จี พี แอล ของเราครับคือถ้ามีความสามารถทางด้านเกมไหนครับไปเข้าแข่งขันได้เลยครับเราก็ยินดีอยากจะถ่ายให้ฮะสำหรับแฟนๆของเราครับก็อยากให้ทุกคนมาดูถ่ายทอดสดแบบนี้ครับจะได้รู้ว่าทีมที่เขาแข่งกันเนี่ยเขาใช้ step เขาใช้ ทักษะแบบไหนครับเขาใช้แผนการเล่นแบบอย่างไรครับที่มาแข่งกันแบบนี้ได้ฮะเราจะได้ปรับใช้ครับแล้วก็มาลองร่วมทีมหรือว่านี่ฮะเพื่อนในช่องแชทนี่เลยครับคุยกันไปคุยกันมาบางทีก็เป็นทีมนั่นแหละฮะเราเคยเจอมาแล้วครับสำหรับใครที่คุยคุยกันมาอยู่เนี่ยฮะแล้วสุดท้ายก็เล่นเกมเดียวกันแล้วมาลองเล่นด้วยกันครับแล้วสุดท้ายก็เป็นทีมแล้วก็เข้าแข่งขันครับเราอยากให้พวกคุณนะฮะมาเข้าแข่งกันเยอะๆครับเกมมันสนุกก็เพราะว่าการแข่งกันแบบนี้แหละครับ ส่วนตัวผมฮะรับหน้าที่พากย์ให้เองครับ เดี๋ยวใส่แว่นก่อนฮะเดี๋ยวไม่หล่อพูดคำมันหล่อๆแล้วมันต้องใส่แว่นให้หล่อด้วยครับ เข้าใจไหมฮะผมอยากจะพากย์พวกคุณครับฉะนั้นมาแข่งกันเถอะครับวายฮะ <laughs> แล้วตอนนี้ครับจะตีกันหรือเปล่าเนี่ยไม่ตีกันแล้วฮะ นะคือสกอร์วันนี้สำคัญนะสำคัญสำหรับทีมทั้งคู่เลยครับคือถ้า Tikie Wow Wow เนี่ยเก็บได้ Tikie Wow Wow ก็ชนะและเข้ารอบครับส่วนถ้าทางท่านทีม ทีมเขาเรียกว่าทีม SurPrise ครับต้านทานได้อยู่ครับพวกเขายังมีลุ้นนะแต่ว่าต้องจบด้วยที่เขาชนะให้ได้ห้าต่อสอง win นะแต่ว่าต้องมาต่อเวลาครับเพราะมันจะเสมอฮะ คือ Tikie Wow Wow ตอนนี้เบาตัวครับคือไม่แพ้แน่นอนฮะยังไงก็ไม่แพ้ครับ นะ ก็เนี่ยฮะถึงไม่มีการบุกกันเท่าไหร่แล้วเป็นทางด้านของทีม Tikie Wow Wow ที่เก็บไปได้ครับตอนนี้เหลือสองกับสี่ครับแล้วกระสุนมันมาแวบๆฮะน้องน้องเมายาดองเห็นแวบๆครับ โอ้น้องชื่อน้องนี่ไม่น่าจะมาเดินเดินตรงได้เลยครับ ชื่อหน้าเดินเป๋มากครับโอ้เมายาดองครับ <laughs> แซวเขาเนอะ เนอะ <laughs> เข้าใจไหมฮะคุณถานี่อำนาจมันอยู่ในมือครับอำนาจอยู่ในมือฮะฉะนั้นต้องพูดสเตฟานอย่างเดียวพอครับอย่าอย่ามีคำท้ายครับมีคำท้ายเดี๋ยวเราแบนครับแล้วตอนนี้บวกกันไปแล้วคันหูปลาระเบิดไปหนึ่งทีแต่ว่าเหมือนจะไม่เจอใครแต่เอ้ยเหมือนแวบๆฮะเหมือนเจอแวบๆอยู่ครับแล้วก็หน้าวันนี้ที่เก็บได้แล้วก็เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับทางด้านทีม Tikie Wow Wow ครับเก็บชัยชนะไปได้ครับตอนนี้สกอร์ win มันขาดแล้วครับแปดต่อสาม win ครับแต่ว่าเพื่อสปิริตครับเล่นให้จบฮะ นะ <laughs> คุณทางด้านคุณเนน้อยนี่ สนับสนุนให้แบนเลยฮะ แบนเลยครับ <laughs> เออแบนเลยเหรอเออ นะกวางกวางแข่งเกมไหนกวางบอกครับแข่งเมื่อไหร่เราจะไปถ่ายกวางกันทีครับเราจะจับแต่ภาพกวางคนเดียวครับแล้วเราจะว่าทีมที่มันแข่งกับกวางด้วยครับเราจะว่าเขาเต็มที่ครับว่ามาทำร้ายน้องกวางคนสวยสาวก ที จี พี แอล ได้อย่างไรครับอย่าอย่าทำร้ายเธอเลยฮะ นะดีไหมเป็นแบบนี้เลยดีกว่าครับแล้วก็ทางด้านของเมายาดองไปเก็บได้ครับไปเก็บเลดมิโนครับแล้วตอนนี้ฮะเหลือสามต่อสามแล้วก็เก็บได้ครับโอ้ดอกนี่แม่นจริงฮะ บอกแล้วฮะดู ที จี พี แอล บ่อยๆครับจะแม่นอย่างนี้เลยครับแล้วตอนนี้เหลือกันสี่ต่อสามครับทางฝั่งทีม SurPrise เหลือสามคนครับ เนี่ยฮะดอกดอกดอกปืนมันลั่นปืนมันลั่นแล้วก็ตายครับและเหลือคนเดียวครับสำหรับทีมไทกี้ว้าวคุณจ๊ะ นี่ฮะ ยังไปกันได้อยู่ครับ แล้วก็ล็อกกันไปล็อกกันมาแล้วจะเจอหน้ากันไหมหนึ่งต่อสองแล้วหนึ่งต่อสองแล้วไปวางระเบิดแล้วด้วยครับมิดไนท์แล้วก็วางระเบิดสำเร็จครับเรียบร้อยฮะสวัสดีครับไฮโซสครีมใช่ไฮโซสครีมหรือเปล่าครับ เรารู้ว่าคราวที่แล้วที่ฝัดเยอะๆไม่ใช่คุณไฮโซสครีมฮะคุณไฮโซสครีมไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนครับ ใช่ไหมใช่ไหม จะบุจะบุ เนี่ยฮะสมควรน่าจะแบนอย่างยิ่งครับคุณถา snapping ฮะ เอาว่าเราให้สิทธิ์คุณแก้ตัวอีกหนึ่งครั้งครับถ้าเห็นอีกครั้งฮะแบนแน่นอนฮะ ก็ว่าใครไม่ใช่โซสครีมครับกด เอฟ ห้า หนึ่งครั้งครับจะได้เป็นตัวคุณนะอย่าใช้ตัวคนอื่นเข้ามาครับ นะ กด test ครั้งแรกน่าจะรู้แล้วครับว่าไม่ใช่ฮะคุณไอโซสครีมวันนี้โดนเยอะมากครับ ก็ต้องขออภัยนะระบบด้วยนะเหมือนโดนแกล้งไงก็ไม่รู้ฮะ นะตอนนี้ครับทางด้านของทีมอะไรล่ะทีม Tikie Wow Wow ครับสกอร์ win นำอยู่ที่แปดต่อสี่ครับ แปดต่อสี่ฮะจริงๆเขาชนะไปแล้วครับแต้มมันขาดแต่ว่าสปิริตของทางด้านทีม SurPrise ก็มีครับ นะ ฮะอย่าด่าผมเลยครับเนี่ยครับเดี๋ยวแบนได้เลยฮะไม่เป็นไรครับ แบนที่ ไอ พี อยู่แล้วครับ นะ เรียบร้อยฮะเราแบนแล้วครับแบนแล้วฮะแบนแล้วฮะแบนแล้วฮะคุณในโซสครีมไม่ต้องเครียดครับเราแบนที่ ไอ พี เขาแล้วครับ นะต้องขออภัยคุณในโซสครีมใช่ไหม เออใช่ไหม น่าใช่ครับ <laughs> ก็มาดูที่เกมฮะมาดูที่เกมกันต่อแล้วทางด้านของมินอะไรเนี่ยทางด้านไมฮัทมิดไนท์ฆ่าไปได้แต่ไมฮัทมิดไนท์ก็ตายครับโอเนกาทีฟฆ่าเหมือนกันตอนนี้ก็ รออยู่หูยแล้วเวเนซ่าครับไปฆ่าได้ครับแล้วเมายาดองครับเมายาดองครับหนึ่งต่อหนึ่งเมายาดองเมายาดองเมายาดองจะโทษเจ็บสวยหรือเปล่าเมายาดองก็สวยด้วยครับเรียบร้อยครับฆ่าแสงอาทิตย์ไปได้ครับทำให้ทีมตอนนี้ขึ้นนำแล้วฮะที่เก้าต่อสี่วินครับ กำลังเอาชนะแบบสวยสดงดงามครับ เมายาดองเราฮะ นะ เออ เกม win สุดท้ายถ้าทางด้านไทเกียววอลเก็บได้ครับจะ win สุดท้ายแล้วพวกเขาจะชนะแบบสดงดงามครับแต่ว่าถ้าทางทีม SurPrise ไม่ยอมครับอย่างน้อยก็เอาซะหน่อยฮะเราก็เชียร์อยากให้เอาซะหน่อยอุ้ยแล้วมาดองก็ไปเก็บได้ครับแม่แม่นจริงฮะยิงไปสิบตัวครับโอ้นอกจากสวยแล้วครับยังยิงแม่นด้วยฮะยิงเก่งด้วยครับนี่แหละฮะใครได้เป็นแฟนครับ เจ็บตัวแน่นอนครับ <laughs> ว่าคาดว่าเจ็บตัวแน่นอนครับยิงได้แม่นขนาดนี้ฮะ นี่ก็อีกคนครับโอเนกาทีฟครับแล้วก็ค่ายด้วยครับตอนนี้เหลือสี่ต่อสองครับสี่ต่อสองแล้วมอยดองยิงเข้าไปยิงยัดเข้าไปอืมแล้วเลือดมันเหลือน้อยซะเหลือเกินกระสุนก็หมดแล้วก็โดนฆ่าไปครับโดนทางด้านของไมฮาร์ดครับไมฮาร์ดได้ฆ่าไปแต่คันหูก็เอาคืนให้ครับแล้วตอนนี้เหมือนเจอหนึ่งคนต่อสาม หนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสามแล้วคันหูครับเลือดมันเหลือน้อยซะเหลือเกินเต้นหน่อยฮะเต้นเอาหน่อยฮะคันหูไม่รู้เป็นอะไรเอาเนี่ยฮะเต้นเข้าไปครับเต้นเข้าไปเพิ่มเลือดฮะเต้นเข้าไปเต้นเข้าไปเออเพิ่มเลือดแล้วจะเต็มแล้วเข้าไปยิงได้ยังเรารอคุณอยู่ครับเออเข้าไปยิงเลยเข้าไปยิงเลยเชียร์เชียร์เชียร์ขอสวยๆหน่อยฮะขอสวยๆหน่อยครับแล้วก็เนกาทีฟก็เก็บไปได้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับส่งผลให้ทางด้านทีมไทกี้ว้าวๆครับเอาชนะไปได้แบบสวยงามครับสิบต่อสี่วินครับก็ขอปรบมือให้กับทั้งคู่ครับเล่นได้ดีแล้วฮะ นะ เออขอบคุณมากคุณจิรวัฒน์ครับขอบคุณจริงฮะชื่นชมกันเข้าไปฮะเดี๋ยวตัว